Niggas in my grill tryna phase me. Niggas in my grill tryna phase me.
อ้าวสวัสดีน้องพี่น้องสาวเราสวัสดีพี่น้องชาวไทยมื้อนี้มื้อยี่สิบต้นพอได้ได้แล้วก็
ไปเลยครับ
แล้วก็ ว้ายมื้อนี้สิพามากินหนูกระทะแฮ่
แฮ่
มากินหมากระทะแฮ่
แฮ่
มากินหมูกระทะแฮ่ถึงแล้วโอ้ย
แฮ่
พี่น้องมื้อนี้ เป็นคลิปแรกเลยที่มานั่งกินหมูกระทะในกันนั่งดีแหละนั่งดีกินหมูกระทะในกันมื้อนี้อย่าไปหันตามมาเออ เออกินกับลูกกับหลานเหมือนเดิม ก็ เหมือนเดิมพี่น้อง กินหมูกระทะกันมื้อนี้บ่รอซาพี่น้องกระทะตั้งกันแล้วเนี่ยมันสิใหม่พอเราไปลุยกันพี่น้องไป นี่เอาน้ำลงเอาน้ำลงเอาน้ำมา อืม ใส่ผักคนที่ลานี่นี่หัวกุยชาย ใส่กุยชายก่อนเอาใส่กุยชายก่อน มันสิเล่นเออ
นะ
เออใส่นี่นี่เป็นจะได้ครับพี่น้องใส่ทั้งต้นเลยโอ้ <laughs> โอ้ ไม่ตัวใจเนาะ <laughs> โอ้ย ใส่ทั้งต้นเลย โอ้ เมื่อยน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
เย่กัน
ใส่ผักก่อน
มาแล้ว
โอ้ยนี่แต่ปากกาครับ เบื้องหลังกับปากก็แล้วก็แชร์ได้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้ท้ายได้แต่คลิปอยากก็ถ่ายคนเดียวอีก
ไอ้พักพังนี่เลย
หมุนไวกว่าสงครามโลก ครั้งที่สองอีก
สอง
ตักตั้งกุ้งใส่ หอยนี่
เอาเอาอย่างใส่หนึ่ง
อื้อหือ มากินดิบพี่น้อง <laughs> โอ้
นี่เราที่ดูดิ
กินโลละบ่ต้มหรอกครับ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรตรงนี้
เมื่อบ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้มมันก็มันเบื่อเด้เป็นโควิด อื้อหือกับแกงจ้องกวนเหมือนเดิมพี่น้อง
แล้วนี่มันตุ่มอะไรนะ
อืม
ก็ก็เก็บ นี่นี่นี่
ไม่
อื้อหือเจียวเลยพี่น้องนี่
กุ้งอยู่อ่า
เป็นคนผีป้าพี่น้อง
เอาฝาพักพักพัก นี่
เด็ดออก
เย็ดเย็ดโด
เด็ดเด็ดดู
นี่พี่น้อง
นี่นี่
โอ้ยบ่ปึ้มเอิ้นป้ามากินคือว่าสิย่างไว้ท่า โอ้บ่คือดอก
อืม
อาเติมกินเลย
อืออืออือบ่ปึ้มย่างท่าเด้อ
โอ้ตรงน้ำ
อืมว่ามันจบแล้วนะ
รู้สึกว่าดี
เยอะแล้วนี่
ปลาดุกไป
ไม่ละพี่น้องไม่ละ
อะไรอ่ะ
ไฟแห้ง
ไม่ยังเกิน เฮ้ยกี่บ่ได้ มันลื่น
ว้าว
หมูกะทิหมู
มาพี่น้องมากินหมูกระทะไหนกัน
ไม่ตาม
อื้อหือ นี่บักคักๆแบบเสียบๆตรงตัว
ต้องโซ่ต้องโซ่ เอาตัวนี้ใช้ได้ไหมเอาก่อนไหนก่อน
บ่กิน
ไหนตัวไหน
มันปวด
มา
เออต้มเลยอืมมึง นี่มากินหมากระทะโอ้ยหมูกระทะพี่น้อง
หมูกระทะ
อืม อยากกินหมูกระทะ โอ้ไฟแห้งพี่น้อง นี่พี่น้องซ้ำนี่แหละเบิ่งสภาพบ่ต้องห่วงอิ่มแปะ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่ต้องห่วง
เราจะใช่ไม่รู้ใช้ตัว
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งแต่มอนี่ก็พอละพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ลูกหลานนี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตามคลิปต่อไปมันก็โอ้มันมันหนักแห้งหมอนี่ แต่ได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปจากสุภาพเห็นนั่นแหละ
No no no.
จะอิ่มบ่อิ่ม จะมวนบ่มวน ส่วนมากสิปวดหัวก็อิ่ม ละรอคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารมา
สวัสดีสวัสดีนะเออสวัสดีสวัสดีนี่